ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ก็เหมือนกับการปลูกข้าว วันนี้ช่องคุณนายไอเดียจะพาไปปลูกแพรเซี่ยงไฮ้แบบปักดำกันนะคะ วิธีนี้จะทำให้แตกกอดี กิ่งยาวกิ่งใหญ่ฟูเต็มร่องสวนเลยค่ะ เตรียมดินให้ปนๆ ยกเป็นร่องขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปพร้อมที่จะตีเทือกเลยค่ะ อย่างการปลูกข้าวเรานะคะ เราจะเรียกว่าการตีเทือกค่ะ ก็คือไถแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอารถย่ำนะคะ แต่อันนี้เราไม่ต้องรถย่ำเนาะ เพราะว่าเราทำเล็กๆ เราก็เอากระจอบกระบกของเราเนี่ยนะคะ กวนแบบนี้เลยค่ะ ให้ดินเขาเนี่ยปนเป็นขี้เลนเลยนะคะ เนี่ยเขาเรียกเลน เราทำให้ดินเขาอ่อนนุ่มเพื่อที่เราจะได้ปักกิ่งคุณนายตื่นสายลงไปง่ายๆ เนาะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปหากิ่งคุณนายตื่นสาย สาวลงไปให้ถึงโคนเลยนะคะ เพื่อเราจะได้เลือกเอาสีเดียวกันเนาะเนี่ย ได้กิ่งนึงแล้วเนี่ยค่ะ เป็นสีเดียวกันหมดเลย เป็นสีแดงสดนะคะ เป็นสีแดงกุหลาบนะ เราจะเอาสีนี้ไปปลูกในร่องแปลงของเรา ให้เป็นสีเดียวเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เออ ร่องนี้เป็นสีแดงนะคะ เราได้มาแบบนี้เลยนี่นะคะ เราก็จะเอามาหัก เอามาเด็ดนะคะ เด็ดเนี่ยขนาดนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เด็ดเพื่อที่เราจะได้เอาไปปักให้พอดีพอดีเท่าเท่ากันนะคะ วิธีก็คือเราก็จะไม่ให้ยาวมากไปหรือว่าสั้นมากไปนะคะ เอาพอดีพอดี พอที่ว่าปักลงไปแล้วเนี่ย จะเหลือขึ้นมาสักประมาณ 1 ถึง 2 นิ้วนะคะ พ้นดินขึ้นมา เพื่อที่จะให้เขาแตกกิ่งแตกกอเนาะ นี่เลยเด็ดได้ขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะจับเป็นกระจุบกระจุบนะคะ กระจุบนึงก็สักสองกิ่งก็พอนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะปักลงไปในเลนเนี่ยนะคะ เนี่ย มือเราก็ไม่เปื้อนด้วยนะคะ เนี่ย ไม่เปื้อนเลยเนี่ย ปักลงไปนะคะ ห่างกันสักประมาณ 1 คืบกว่าๆ นะคะ ไม่ต้องให้ใกล้ขอบมากนัก เดี๋ยวยอดเขาจะพานออกมานอกหลุมเองนะคะ ปักให้ห่างจากขอบหลุมสักประมาณครึ่งคืบมือหรือว่าประมาณ 5 นิ้วเนี่ยค่ะ 5 นิ้วนะคะ ค่อยๆ ปักไป วิธีนี้เนี่ย เขาจะทำให้กิ่งเนี่ย ฟื้นตัวเร็ว แล้วก็แตกกอเร็วนะคะ กิ่งเขาจะใหญ่จะอวบดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูเลยนะคะว่า ปักแบบนี้แล้วเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ วิธีนี้ก็เหมือนกับวิธีการดำนาเลยค่ะ เราจะดำนาของเราก็จะดำแบบนี้เลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ทำกันมานานแสนนาน นานในโบราณแล้วนะคะ ก็เหมือนกับการทำนาแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยเราจะทำนาด้วยการปักดำ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะทำนาด้วยการหว่านแล้วนะคะ เนี่ยเขาเรียกหว่านตม ก็คือหว่านลงในเลนเลยนะคะ จะทำให้ข้าวเนี่ยแน่นถีดี แต่การดำเนี่ยจะทำให้ข้าวเนี่ยแตกกอ ก็เหมือนกับการเราปลูกกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้นี่แหละค่ะ ถ้าเราหว่านกิ่งเขาจะขึ้นแน่นนะคะ ถ้าเราดำกิ่งเขาจะแตกกอดี แล้วก็กิ่งอวบใหญ่ด้วย แล้ววิธีรดน้ำนะคะ เราไม่ต้องไปบีบสายยางรดให้เหมือนฝนนะคะ เราจะเอาสายยางจ่อลงไปที่ไม่ใช่กกของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วค่อยๆ ปล่อยน้ำนะคะ เหมือนปล่อยน้ำลงในนาแหละค่ะ พอได้ขนาดนี้แล้วเราก็ยั้งนะคะ อย่าให้น้ำไหลออกนอกหลุม ออกนอกร่องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาจะแห้ง เขาจะได้แช่ไปสักพักนึง เดี๋ยวเขาก็แห้งนะคะ สัก 3 วันก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะรดน้ำได้ตามปกติ หรือเราจะเอาน้ำวางสายยางให้เขาแช่ลงไปในรากเลยก็ได้ แพรเซี่ยงไฮ้เขาชอบน้ำนะคะ แล้วก็ชอบแดด ถ้าเขาได้น้ำที่ดี รดน้ำเขาเช้าเย็น แล้วก็มีแดดเต็มที่เนี่ย เขาจะออกดอกให้เราสวยงามมากๆ เลยค่ะ ฟูขึ้นเป็นพุ่มพุ่มพุ่มเลยนะคะ ช่องคุณนายไอเดียหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคุณนายไอเดีย